สบายดีพี่น้องมาเฮ็ดเอาอยู่นะกินกินกัน วันนี้น้องม่อนมันก็จะได้เมนูกุ้ง กุ้งนี่ยังนี่แม่ กุ้งคั่วกุ้งกินกับตำบ่
กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งอะไร
กุ้งคั่วน้ำปลา
อืม กุ้งคั่วน้ำปลามาท่านพี่น้อง เมนูเพิ่น
ตำส้มต
ตำส้มตำ กุ้งคั่วน้ำปลาตำส้มตำพี่น้องครับ ว่าไปตากแดดเฮ็ดเนี่ยพี่น้องเบิ่งเลยภาพมันจะงาม <laughs> อันนี้คืออะไร
ำหมูยอ
ย่อพี่น้องเลย
ตำแตงหมูยอ
ก็ก็รู้อยู่แหละพี่น้องแต่ก็อยากถามให้พี่น้องฟังในคลิปซื่อๆนี่แหละ
ถ้าไม่เข้าดา
อืมมันจะไม่ต้องโมโหยังเลยเนาะบักอันนี้เนาะ อืมพี่น้องลองดู จะได้ปิ้งบ่บัดนี้
อืมจิใส่น้ำตำมักแตง
โอ้โห ตำ ย้อนแสงนั่นเลยพี่น้อง ให้เข้าใจว่าเบิ่งน้องมันเห็นอย่างน้องพี่น้อง เพื่อนที่ตำหมักแตงกินครับคั่วกุ้ง คั่วกุ้งน้ำปลา เคยมากเลยตำหมักแตงอย่างว่าลองกันเลย มีน้ำไม่สด ไฟ ไม่ค่อยกล้ามันไหนใส่ฟืนเอา แตงกูเหมือนกันน้อยหน่อยเนาะมันเป็นพันธุ์มันบ่วะเนาะ
อืม
อืม ไอ้กี้ก็จำได้บักแตงไม่ได้น้อยห้าเขียนนั่นก็จะเอามาขาย ถ้าทำนี่กันกินแบบว่าเอาไปเป็นผักกับเวลากินก้อยกินหยัง เอาไปเป็นผักกับกินตำไม่ยังทีนะ เหมาะเจาะดี อืมมึงน้ำน้ำลายนะ น้ำลายแตก เออเป็นไงบ้าเนี่ยฟื้นเข้าไป ลูกปักย่างแห้งเลยบ้า เอ๊ ปลาเนี่ยฝาเขียวความมันคิดได้ไปซื้ออยู่
ชื่อใส่
นี่เฮียน ยายจอย เห็นได้ไหม
อืม ใส่หมักแตงก่อน
เนี่ยมันรสจัดโพดบ่
อืม
จัดหลายกับเพิ่มหมกแตง น้ำตาลจะใส่ยัง
อืม
น้ำตาลก็ตัดได้เด้ เพิ่มหมกแตงเข้าไป ใส่น้ำตาลด้วย ใส่น้ำตาลเข้าไป น้ำตาลก็มีมดธรรมดาละ เห็นได้ไหม สุดยอดวะ
มันผสม
บ่สมอยู่ป้าขอยเห็นเจ้าใส่ไปเป็นหน่วยนี่มันกินสมครับ
ไปหมักเปรี้ยวๆผสม
โอ้พี่น้องมันก็แต่งตัวงามแต่มันนี่เพิ่นน่ะ ตัวหัวจดเท้า โอเค เอาพี่น้อง
มามามากินข้าวใส่ละติบข้าวบัดนี้ฮะ
หาแม่ไม่เห็น
อยู่ล่างพี่ลูก
มาพี่น้องสวัสดีครับ
อืม
อยากหันบ้าพี่น้องไปเบิ้ง ป่าใหม่ธรรมชาติมันมืด
ฮ้อนเทดเขาอันนี้ก็ได้
ตามแล้วมันให้นะ เขาหนึ่งไหม เขาห่อนเขาหนึ่งไหม
เขาหนึ่งไม่ ของกูสวยเออสิกเสียเลย กินบะกุ้ง อ่ะ อืม ก็หึสะหึก็ไม่ต้องกิน แม่ อืมของแม่นะ
แม่นะพ่อแม่
อืม อืม ไม่น่าข้างหลังเลย
หืม เรามาให้เจ้านะความหมาย มาให้แม่ ผมประกาศทนน้ำพี่น้อง ปกติก็ทนน้ำ นี่ของฟรีของรสชาติน้ำมันเราจะกินเปรี้ยวจัด อืม
งานไหลเรือไฟมือสุดท้ายวันที่สิบเจ็ด นครพนม อยู่ลาวก็วันที่สิบเจ็ดมือสุดท้าย
อืม
งานบักใหญ่อยู่สวรรค์นะ ไปจากไปกับขามไปโลด คอยบ่ปวดบ่จืดดอกฮ้อน เที่ยวได้แต่กลางคืนแค่เนี่ย
กลางคืนอยากไปอยู่ถ้ายามเว้นนะโอ้
กลางเว้นเป็นตา นั่น
อันนี้ก็แซ่บนะ กินกับข้าว อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ มันมื้อจะไปงานเนี่ยครับมัน ก็แม่น้อยนะ
ก็งานอันนี้แหละเขาหักกระตั้ง งานแข่งขันเรือนี่แหละ
อืม งั้นเขาไปเบิ่งกับลูกครับไม่ได้ตั้งใจไป พากันไปหาซื้ออหย่าง ได้อยากพาเพิ่นไปนั่งเล่นน้ำโขง ไปแล้วเอา <laughs> บังเอิญไป ปีนี้ก็ได้ไปร่วมงานไปแล้วก็ดีใจแล้ว พามาหน้าไปเลย นั่งนั่งกัน
หูอยู่บ่พาไป
หืม
พาไปเล่นหูอยู่บ่ล่ะ
โอ้โหเลย เขาก็เล่นของเขาไป เป็นกับเย่ เย่เขาโดดเนี่ยมันกับเล่นเขา
กระโดดไปนั่น อันตราย
เด็กน้อยเขามา เขาคำนวณการโดดกันยังไม่ให้เด็กน้อยมาเรา คือว่ามาลง ไม่อันตรายครับมันเกิดวัน กระโดดต่ำกันนะอันตรายแต่การลำบางเด็กน้อยโดดใส่ผ่านว่าเป็นยัง อืม
บ่เห็นที่ในข่าวนะ แขนหักเลย
อืม
โดดผิดท่า
โดดต่ำกันบ่ ลงพิชา
อืม
อืม
เด็กหน่อยแขนนิดหน่อยนะ
อืม
เขาเอิ้นหมักสไลเดอร์นะก็คือกันลมพายุมาปิวเด็กน้อยขึ้นไปตกลงมาตายทำเห็นบ่นะ
มันขึ้นไปเลย
อืมจะเด็ดขาด
แล้วลูกไข่มันดีอย่างหนึ่งรู้ว่า มันโดดเสียเดียว หลังจากนั้นมันนอนไปเลย
เป็นหยัง
มันนอนเด็ด <laughs> อืม พอมานาไม่โดดแล้วเด้อ no อยากนอนสลีปก็นอน โอเคพี่น้องป้าแซ่บแล้วก็จนลืมข้าว
มานา อยากกินน้ำ หิวน้ำเอาน้ำให้แม่กินหน่อยเร็ว
น้ำแล้ว
เออไม่ไม่ใช่ ใช้ก็ไม่ได้เนาะ เอาน้ำมาให้กินหน่อยสิ เร็วๆ ใช่ก็บ่ไป เขียนอยู่หันละเฮือนน่ะเปื้อนไปละเฮือนน่ะ เขียนลงไปเฮือนเจ้าของน่ะอืม เขียนเฮือนคนอื่นน่ะมันผิดบ้านผิดเมืองเขา
เอาหน้าที่ของซะ
เขียนเฮือนเจ้าของนี่เขียนโลด ให้พ่อมึงล้างบัดนี้
พอพ่อเขียนฝาผนังเลยแมนมากบ่เดี๋ยวเพอเขียนเลยตัวพอพอบอกให้พ่อเขียนเนี่ย อันนี้เขียนนี่แล้ว ตัวพอพอจัดการให้เขียนแต่พื้นอย่างเดียว เอาโอเคครับ
สวัสดีค่ะ